ในยุคที่ เอ ไอ กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ หลายคนก็อาจจะเริ่มกังวลกันแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีพลังพิเศษอะไรบ้าง ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราที่ เอ ไอ ไม่มีวันจะเลียนแบบได้ เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ ที่จะมาค้นพบ ห้า ทักษะยอดมนุษย์ ที่จะทำให้เรามีคุณค่าสูงมากในโลกอนาคต คำถามนี้ผมว่าเป็นคำถามที่ฮิตที่สุดเลยนะ แล้ว เอ ไอ จะมาแทนที่มนุษย์เราจริง ๆ เหรอ คือมันเป็นความกังวลที่เข้าใจได้เลยครับ แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะ เราจะเห็นรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับตอนที่เครื่องจักรไอน้ำเข้ามาแทนที่แรงงานคนไงครับ ตอนนั้นคนก็กลัวตกงานกัน แต่สุดท้ายเป็นไง มันก็สร้างงานใหม่ๆ ขึ้นมาเพียบเลย วันนี้ก็เหมือนกันครับ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ความคิดซ้ำๆ ซึ่งมันกำลังเปิดประตูบานใหม่ไปสู่งานที่ต้องใช้ทักษะของมนุษย์ที่มีคุณค่าสูงกว่าเดิม นี่ไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ต่างหาก เอาละครับ มาเริ่มกันที่พลังพิเศษแรกของเรากันเลย พลังแห่งการสร้างสรรค์ที่แท้จริง คือ เอ ไอ เนี่ยนะ มันวาดรูปดอกไม้สวยๆ ได้สบายมากเลยถ้าเราสั่งมัน เพราะว่ามันเรียนรู้จากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แต่จุดต่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มนุษย์เราทำได้มากกว่านั้นเยอะครับ เราสามารถจินตนาการถึงดอกไม้สีรุ้งบนดาวอังคารได้ ซึ่งมันไม่เคยมีอยู่จริง นี่แหละครับ คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ เป็นความคิดที่มันไร้ขีดจำกัดโดยสิ้นเชิงเลย ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย พวกเราเนี่ยแหละคือผู้สร้างสรรค์ตัวจริง เราเป็นต้นกำเนิดของไอเดีย ไม่ใช่แค่เครื่องประมวลผลข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แล้วจะฝึกพลังนี้ได้ยังไงล่ะ ง่ายๆเลยครับ ลองมองอะไรในมุมใหม่ๆดูบ้าง ลองทำอะไรนอกกรอบเดิมๆ หรือลองเอาไอเดียที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลย มาผสมกันดู แล้วก็ต้องเป็นคนแรกที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่คนที่รอทำตามคำสั่งครับ มาต่อกันเลยกับพลังพิเศษที่ สอง นั่นก็คือ พลังแห่งการตั้งคำถามที่ทรงพลังครับ คือ เอ ไอ เนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะ ในการตอบคำถามเชิงข้อเท็จจริง อย่างเช่น แมวมีกี่ขา แบบนี้ตอบได้ทันที แต่สิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ก็คือ การตั้งคำถามที่มันท้าทายรากฐานของความคิดเดิมๆ เช่น เอ๊ะ ทำไมเราถึงมีกฎข้อนี้ตั้งแต่แรก หรือถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเนี่ย ปัญหานี้จะหายไปเลยหรือเปล่า เนี่ยแหละครับ คือจุดแข็งของมนุษย์เรา จำไว้เสมอเลยนะครับว่าคำถามที่ชาญฉลาดเนี่ย มันจะนำเราไปสู่ทางออกที่ชาญฉลาดที่สุดเสมอเลย คุณภาพของคำตอบมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่เราตั้งนั่นเอง เคล็ดลับก็ง่าย ๆ เลยครับ คืออย่าเพิ่งพอใจกับคำตอบแรกที่ได้มา ให้ฝึกถามตัวเองเสมอว่า แล้วเหตุผลจริง ๆ คืออะไร ไอ้เรื่องนี้มันจริงเสมอไปหรือเปล่า และถ้าทำแบบนี้แล้ว ผลที่จะตามมาคืออะไรกันแน่ พลังที่ สาม พลังนี้บอกเลยว่า เอ ไอ ไม่มีทางมีได้เลยครับ นั่นก็คือพลังแห่งความเข้าใจมนุษย์ หรือที่เรียกว่า Empathy นั่นเองครับ เอ ไอ มันอาจจะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อคาดเดาอารมณ์ได้นะ แต่มันไม่มีหัวใจไงครับ มันไม่เข้าใจความรู้สึกจริง ๆ แต่คนเรานี่สิ เราสามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเลยว่า คนอื่นกำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไร และต้องการอะไรจริง ๆ และนี่แหละครับที่ทำให้ทักษะนี้เป็นหัวใจของงานทุกอย่างเลยที่ต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการคนและความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการนำทีม การเจรจาต่อรอง หรือว่าการดูแลลูกค้าครับ ส่วนวิธีฝึกฝนก็คือการหัดฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ ครับ สังเกตปฏิกิริยาของคนรอบข้าง แล้วก็พยายามทำความเข้าใจมุมมองของพวกเขาดูครับ เดินทางมาถึงพลังที่ สี่ แล้วครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้ นั่นคือพลังแห่งการปรับตัวและเรียนรู้ครับ คือ เอ ไอ เนี่ยมันจะทำงานตามโปรแกรมที่ถูกป้อนมาเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเจอสถานการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่มีในข้อมูลเนี่ย มันอาจจะไปไม่เป็นเลย แต่ในทางกลับกัน มนุษย์เรานี่สิ เราสามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมได้อย่างรวดเร็วมาก เราไม่เคยกลัวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่เลยครับ เคล็ดลับก็คือต้องกล้าครับ กล้าที่จะทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด มองว่าความล้มเหลวคือบทเรียนราคาแพง แต่มีค่ามาก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อยู่เสมอครับ และพลังสุดท้าย อันนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดหน่อยนะ แต่เชื่อเถอะว่าเป็นพลังที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือพลังแห่งการสั่งการสมองกล หรือการเป็นนายของ เอ ไอ นั่นเอง เป้าหมายของเรา มันไม่ใช่การไปทำงานแข่งกับ เอ ไอ นะครับ แต่คือการเป็นผู้ควบคุมที่ยอดเยี่ยมของเครื่องมือที่ทรงพลังชิ้นนี้ต่างหาก อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ คนทั่วไปอาจจะสั่ง เอ ไอ แค่ว่าสรุปหนังสือเล่มนี้ให้หน่อย แต่คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจะสั่งว่าช่วยสรุปแนวคิดหลักของหนังสือเล่มนี้ในรูปแบบนิทานสำหรับเด็ก สิบ ขวบให้อ่านหน่อย โอ้โห เห็นความแตกต่างของผลลัพธ์ที่ได้ไหมครับ คนละเรื่องเลยนะ วิธีฝึกก็คือลองใช้ เอ ไอ เป็นคู่หูสร้างสรรค์บ่อยๆ เลยครับ ให้มันช่วยระดมสมอง ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล การฝึกสื่อสารกับ เอ ไอ บ่อยๆ เนี่ย จะทำให้เรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่ทำงานให้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และนั่นก็คือ ห้า พลังพิเศษของเราครับ ทบทวนกันอีกทีนะ การสร้างสรรค์ที่แท้จริง การตั้งคำถามเชิงลึก ความเข้าใจในตัวมนุษย์ การปรับตัวอย่างรวดเร็ว และสุดท้าย การเป็นนายของ เอ ไอ ครับ สรุปก็คือ ยุค เอ ไอ ไม่ใช่ยุคที่น่ากลัวเลยนะครับ แต่มันคือยุคของคนที่รู้จักใช้ปัญญาของตัวเอง มารวมกับพลังของสมองกลต่างหาก คนแบบนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นผู้นำและสร้างความสำเร็จได้อย่างมหาศาล และคำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ พลังพิเศษข้อไหนที่จะเป็นข้อแรกที่เริ่มฝึกฝนกันครับ